อ่างล้างหน้าทำไมถึงตัน และเราจะแก้มันยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมวิธีแก้ไขกันครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเรามารู้จักสาเหตุของปัญหาก่อนนะครับ เราจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุด และจะได้ป้องกันปัญหานี้ได้ ซึ่งจริงๆแล้วตัวสาเหตุหลักที่ทำให้ตัวอ่างล้างหน้าของเราตันเนี่ยมันก็ไม่ได้ซับซ้อน มีพวกเศษสิ่งสกปรกต่างๆ เช่นตอนที่แบบบางทีคุณอาจจะมีเศษของหนวดหรือว่าเศษผมที่ลงไปติดหรือบางทีคุณบ้วนปากหรือเศษอะไรต่างๆเนี่ยคือมันลงไปตันอยู่ในช่องทางของตัวท่อน้ำทิ้ง ดังนั้นพอมันมีคราบไขมันคราบอะไรตรงนี้มันเกาะสะสมปุ๊บมันก็ไปขวางให้การระบายน้ำมันเป็นไปได้ยากขึ้น ดังนั้นวิธีแก้ของเราก็คือเดี๋ยวเราจะต้องมาทะลวงพวกสิ่งสกปรกตรงนี้ออกกัน สำหรับวิธีแรกนะครับ อันนี้ไม่ยากเลยก็คือเดี๋ยวเราจะใช้เพียงแค่สองอย่าง อย่างแรกก็คือตัวน้ำยาล้างจานนะครับ อย่างที่สองก็คือน้ำเดือดประมาณหนึ่งหม้อนะครับ อย่างแรกถ้าเกิดว่ามันมีน้ำขังอยู่เนี่ยเราต้องวิดออกให้หมดก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราเทตัวน้ำยาลงไปแล้วเนี่ยมันจะเจือจางมันจะไม่ได้ผลนะครับ หลังจากที่เราวิดน้ำจนแห้งแล้วนะครับ ให้เราเทลงไปเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวน้ำยาตัวนี้มันจะทำหน้าที่ในการไปช่วยล้างพวกคราบไขมันที่ติดอยู่ในท่อนะครับ จากนั้นก็เทน้ำเดือดลงไปประมาณหม้อหนึ่งครับ สำหรับวิธีแรกก็ง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวอ่างล้างหน้าของผู้ชมเนี่ยไม่ไม่ได้อุดตันเยอะมาก ตัวน้ำยาล้างจานเนี่ยมันก็จะสลายคราบไขมันแล้วมันน่าจะหายละ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ลองใช้วิธีแรกแล้วยังแก้ไม่หายเดี๋ยวเราไปดูในวิธีถัดไปนะครับ จะมีข้อควรระวังอยู่ก็คืออยากจะให้เราไปดูก่อนว่าตัวท่อน้ำทิ้งของเราเป็นพลาสติกหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นพลาสติกเนี่ยอย่าใช้วิธีนี้เด็ดขาด เพราะว่าตัวน้ำร้อนเนี่ยมันจะไปทำให้ตัวท่อมันอ่อนตัวแล้วมันก็จะเสียนะครับ อย่าลืมเช็คก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็เริ่มจากสวมถุงมือก่อนเลยนะครับ แล้วก็ให้เอาตัวกะละมังเนี่ยมารองไว้ใต้ตัวท่อน้ำทิ้งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราถอดอันนี้ออกมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีน้ำออกมาด้วยนะครับ มันจะได้ไม่เลอะ โดยเริ่มต้นเนี่ยเราจะขันเกลียวที่สองตัวนี้ก่อนนะครับ สามารถใช้มือหมุนได้เลย แต่ว่าถ้าสมมติบางบ้านมันแน่นให้ใช้ประแจมาไขออกได้นะครับ แต่ว่าให้เอาผ้ามาลองหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นรอยครับ ทีเนี้ยตัวเศษสิ่งสกปรกเนี่ยมันก็จะอยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวแปรงสีฟันเนี่ยมาขัดทำความสะอาดข้างในตรงนี้ออก มันก็จะมีตัวเศษสกปรกที่ค้างอยู่ในนี้นะครับ พวกสิ่งตะกอนต่างๆเนี่ยจะอยู่ในกระปุกตรงนี้เป็นหลัก เราก็เทออกมาเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวแปรงสีฟันขัดทำความสะอาดออกนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะมีพวกคราบตะกอนคราบไขมันหลุดออกมาเยอะเลย หลังจากที่สะอาดเราก็จะมาประกอบกลับเข้าไปใหม่อีกรอบ โดยการเอาตัวกระปุกเนี้ยประกอบเข้าไปก่อนนะครับ อย่าลืมตัวโอลิงด้วยนะครับ มันจะช่วยให้น้ำไม่รั่ว จากนั้นก็ประกอบกลับเข้าไปที่เดิมเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสองวิธีในการแก้ปัญหาอ่างล้างหน้าอุดตัน มาสรุปอีกรอบก็คือวิธีแรกที่ผมแนะนำให้ลองทำก่อนก็คือใช้ตัวน้ำยาล้างจานและน้ำต้มเดือดอันนี้จะง่ายมากๆเลยสำหรับวิธีที่สองก็คือการถอดท่อน้ำทิ้งออกมาทำความสะอาดโดยตรงนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะแบบยุ่งยากขึ้นมาอีกนิดนึงถ้าใครที่ต้องการทำความสะอาดให้มันหมดจดไปเลยก็อาจจะใช้ทั้งสองวิธีร่วมกันเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะให้มันแบบสะอาดหมดจดไปเลยนะครับก็แนะนำให้เริ่มใช้วิธีที่สองก่อนก็คือการถอดกระปุกออกมาแล้วค่อยไปใช้วิธีแรกที่สลายไขมันด้วยตัวน้ำร้อนและตัวน้ำยานะครับ ทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งคำถามนะครับที่เราจะได้ยินกันบ่อยก็คือเราสามารถใช้โซดาไฟในการแก้ปัญหาอ่างล้างหน้าอุดตันได้ไหมซึ่งอันเนี้ยผมแนะนำว่าไม่ควรนะครับเพราะว่าโซดาไฟมีฤทธิ์กัดกร่อนค่อนข้างแรงซึ่งอันเนี้ยอาจจะทำให้ตัวท่อน้ำทิ้งของเราเนี่ยมันโดนกัดได้หรือว่าตัวยางที่แบบกันน้ำรั่วซึมเนี่ยอาจจะเสียหายหรือเสื่อมสภาพได้นะครับดังนั้นไม่แนะนำให้ใช้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยากจะให้เราทำเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ